รับนะครับคุณศิริภักดีดำรงฤทธิ์นะครับอยู่ด้านทิศใต้ของพระอุโบสถนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะมาต่อยอดนะครับมารูปแล้วก็ปรารถนาให้สมปรารถนาเหมือนกับชื่อต้นไม้ที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียนะครับ ก็จะได้นะครับเข้าไปทำบุญกันนะครับมีเวลานะครับทั้งวันนะครับตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีก็เดินทางมาแล้วก็ เรียนเชิญท่านประสบผลนะครับ ท่านนายกทองคำ โอ้ย เชิญท่าน ประธานนะครับชมรมข้าราชการบำนาญท่านพิสิทธิ์นะครับเทียนทองอินได้ไปต้อนรับนะครับคณะของท่านประธานนะครับเรียนเชิญครับ ส่วนท่านประธานสภาของเราประธานใหญ่นะครับกำลัง ยังนะครับต้อนรับสายศรัทธาจากพี่น้องที่กำลังทยอยนะครับมาบูชา มาสักการะมาร่วมทำบุญอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ เรียนเชิญท่านนะครับตัวแทนท่านเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ นะครับที่เข้าไปนะครับ ไปต้อนรับ
โยมใหญ่ ยังไม่ ได้มา ต่อยอด ต้นไม้สมปรารถนาเพราะว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้มงคลนะอาจารย์
ครับผม
มาจากอินเดียเพราะว่านางสุชาดา ที่ไปขอพร พระพุทธเจ้าได้สมมุ่งมั่นปรารถนา วันนี้เราเอามาจากประเทศอินเดีย ใครไม่เคยเห็นใครไม่เคยชมก็เจริญพรนะโยมนะ เพราะว่ามาต่อยอด ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เอามาจากประเทศอินเดีย สมปรารถนา อยากได้อะไรก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนาเพราะว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ปรารถนา ถ้า ศิษยานุศิษย์หรือว่า ตอนนี้ญาติโยมกำลังมาเดินทางมา ร่วมงานของ หลวงปู่วงเราก็ มีการต่อยอดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้สมปรารถนา ให้อธิษฐานนะโยมนะ ทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจนะโยมนะ ตอนนี้ให้อธิษฐานว่า เอ๊ะทำไมแบงค์20มันเร็วนะโยมนะงวดหน้าน่าจะ20นะ20นะงวดหน้านะ เพราะว่าแบงค์20นั้นปลิวออกจาก ต้น ต้นปรารถนาตอนนี้ใครจะไปบูชา วัตถุมงคลใครจะมาต่อยอดก็ต่อยอดได้เรื่อยๆนะโยมนะต่อยอดได้เรื่อยๆตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน
บรรยากาศงานครับ
เพราะว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
พี่น้องคนน่ะ
ถ้าไม่เดินทางมาจากประเทศอินเดียเนี่ยจะว่าต้นไม้นี้มาไม่ถึงวัดปราสาทเยอนะโยมนะ
งานเวทีฉลอง องค์รูปเหมือนหลวงพ่อมุมครับ งานนี้จัด
แล้วใครไม่ได้มาวัดปราสาทเยอก็ไม่ได้เจอต้นวา
วันที่ 12ถึง 16 เมษายนนะครับ
สนานะ ต้น
5 วัน 5 คืน
วาสนาสมปรารถนานะโยมนะ
ในงานจะมี
ครับสำหรับใน
งานทำบุญ
ช่วงนี้นะครับพุทธศาสนิกชนได้หลั่งไหล
แล้วก็
นะครับมาทำบุญทั้งทำบุญทั่วไปนะ
มีหนังกลางแปลง
กองพระป่าครอบครัว
แล้วก็มีจำหน่ายเสื้อผ้า
ซึ่งในขณะนี้นะครับคุณสี่เหลี่ยม
ทุกอย่าง รายได้ทุกอย่างทำบุญหมดครับ
ได้ พร้อมที่จะเดินทางนะครับเข้าสู่บริเวณงานเพราะฉะนั้นนะครับนางรำที่ตั้งแถว ไว้แล้วนะครับ
แล้วก็มี
เดี๋ยวสักครู่ในเรื่องของเพลงถ้าเตรียมไม่พร้อมนะครับ
บูชา องค์
อาจารย์ที่อยู่ด้านโน้น
พระบูชาแล้วก็ พระเครื่องเหรียญพระเครื่อง พระบูชาก็มีครับ เปิดเช่าให้ญาติโยมบูชา สมทบทุนสร้าง ศาลา บูรณะวัดปราสาทเยอ นะครับบรรยากาศ
เจริญพรนะโยมนะครับท่านใดนะครับอยากจะทำบุญกับต้นสมปรารถนา ให้ทุกท่านได้ลูบไปด้วยโยมนะลูบไปแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะ ให้ข้าพเจ้ามีความปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการนะถือว่าเป็นต้นไม้นะครับที่นำมาจากประเทศอินเดียนะครับก็จะมาปลูกที่วัดปราสาทเยอ
เมื่อกี้ผมมาทำบุญกับต้นสมปรารถนาแล้วครับ
นะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะปลูกให้ทุกท่านนะครับได้มาอธิษฐานนะลูบไปที่ใบ
หอดเอาเยอะ
นะลูบไปที่ใบอธิษฐานดังเช่นนางสุชาดานะครับนางสุชาดา ได้อธิษฐานสมความปรารถนาได้ทำบุญกับพระพุทธองค์เพราะว่าอธิษฐานกับต้นสมปรารถนานะและก็อธิษฐานว่าขอให้มีสามีที่ดีมีลูกที่ดีมีทรัพย์สินสลิงคารที่ดีก็อธิษฐานและสมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการ นะเพราะว่ามีรุกขเทวดานะก็คือเทวดาที่ท่านอาศัยอยู่ในต้นไม้แห่งนั้นอยู่นะครับ
พร้อมแล้วครับท่านประสบผลครับ ท่านประสบผลพร้อมแล้วครับ เชิญตั้งแถวนะครับรถ ตั้งแถวเลยครับ เชิญครับนางรำครับ ตอนนี้รถมาจอดแล้วครับท่านประสบผลเพลงขึ้น
วยงามนะครับจิตใจที่งดงามนะครับชอบทำบุญสร้าง วัดสร้างวานะครับ ตอนนี้นะครับ คุณสี่เหลี่ยมภักดีบำรุงฤทธิ์ ซึ่งได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็จะได้นั่งพักผ่อนนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก่อน
ในช่วงนี้นะครับทาง ประธานร่วมทำบุญของเราวันนี้ คุณ สี่เหลี่ยมนะครับภักดีกำเนิดเพชรได้เดินทางเข้าสู่ที่รับรองแล้วพร้อมกับทางท่าน
ไปได้มั้ง
คณะท่านนายอำเภอแล้วก็
ได้ไหม ที่รับรองแล้วเราไปได้เลยมั้ง
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับ ให้ท่านได้พักผ่อนนะครับฝ่ายนิติคมก็ได้ดูแลน้ำก่อนนะครับเนื่องจากอากาศร้อน อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้กราบเรียนเชิญนะครับพิธีกรนะครับ ท่านได้ ลำดับขั้นตอนนะครับหลังจากที่ประธานในพิธีได้พักผ่อนนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับพระสงฆ์
ไปดูวัตถุมงคลครับ
ก็จะมีต้นสมปรารถนานะครับที่นำมาจากอินเดีย
ดูวัตถุมงคล ร้อนแดดแดดร้อน
มาให้พี่น้องสาธุชนของเราได้สักการะบูชา
ร้อนไหมยัง
นะครับทำบุญและก็ปรารถนาเอาสิ่งที่เป็นมงคลนะครับส่วนนางรำนะครับให้เข้าประจำที่ก่อนประจำตำแหน่งที่พักก่อนนะครับตอนที่พักก่อนนะครับก็จะรำนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ ธรรมดาเนาะพี่น้องนะครับดารามานะครับ ดารามาเราก็ต้องถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกก็ยังให้พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับนอกจากท่านจะเดินทางมา ให้กำลังใจพี่น้องชาวอำเภอเมืองแล้วท่านยังเดินทางมาเป็นผู้นะครับ
นะครับบรรยากาศ จุดทำบุญบูชาวัตถุมงคล
เป็นประธานในการทำบุญนะครับ วันแรกนะครับในพิธี ของ นะครับของปู่องค์ของเรานะครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งท่านประสบผลสุภาพท่านก็จะได้นำเรียนนะครับ
นะครับกองอำนวยการ
ขั้นตอนลำดับต่อไป
ทอดผ้าป่า
หลังจากที่ท่านประธานได้
มีทอดผ้าป่าแล้วก็
พักผ่อนนะครับสักนิดหนึ่งนะครับ
ทำบุญบูชาวัตถุมงคลนะครับกองอำนวยการ นะครับ จะอยู่ด้านล่างองค์รูปเหมือน
นะครับซึ่งในขณะนี้นะครับคุณสิริภักดีดำรงฤทธิ์ได้เดินทาง
พ่อมุม นี่
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการ
โอ้ยฮ้อนนะครับพี่น้องมัน
บันทึกภาพนะครับเดี๋ยว
จะได้จบไลฟ์แค่นี้ก็นะครับเด้อร้อนมาก
หลังจากพิธีเสร็จแล้วนะครับมีการเสร็จแล้วจะเปิดโอกาส
โทรศัพท์ผมก็ร้อนครับ
ให้ พุทธศาสนิกชนพี่น้องนะครับ FC ของ
จบบรรยากาศงานครับ
คุณสิริภักดีดำรงฤทธิ์นะครับได้บันทึกภาพ
ขอบคุณที่รับชมจนจบไลฟ์นะครับ
กันในช่วงที่เสร็จพิธีนะครับโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญคุณแอ
โอเค